นะว่าเขาจะไปทำอะไรอย่างไงเนี่ย ต้องถามบริษัท แต่ว่าเท่าที่ผมตรวจดูเอกสารเนี่ย มันก็เป็นอย่างที่ผมเรียนให้ ให้ทางสื่อมวลชนทราบนะครับ
แล้วการจัดไทยไฟท์แต่ละครั้งนี่ไทยไฟท์บริษัทสปอร์ตอาร์ตขออนุญาตใครหรือเปล่า
เราจะไปขอใครในเมื่อเขาเซ็น
ขอในการจัดอะ จัดแต่ละครั้งเนี้ย
นี่นี่ทางนี้เขาเป็นคนขอ
อืม
ใบอนุญาตต่างๆ ทางนี้สปอร์ตอาร์ตเราไม่มีใบอนุญาตนะ เราจัดมวยไม่ได้นะ
ใช่เพราะว่าการจัดมวยไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่มันจะต้องมีใบการขออนุญาต
ถูกคนขอจะต้องได้รับอนุญาตก่อนนะครับ แล้วถึงไปขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งเป็นการเฉพาะนะฮะ
มีบริยาตจากไทยไฟท์ครับตรงนู้นนะที่
อ่า อ่า นี่ใบอนุญาตของเขาไม่ใช่ของไทยไฟท์นะนี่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 ของโปรโมเตอร์เดี๋ยวไปพูดไทยไฟท์เดี๋ยวเราจะ มาพันถึงบริษัทเราอีกไม่เกี่ยวกับบริษัทเรานะ
คือกับว่าตอนนี้ทางไทยไฟท์ไม่เกี่ยวอะไรแล้ว
มันเราไม่เกี่ยวเราอยู่ตั้งแต่ต้นแล้วเราเป็น organizer เรามีหน้าที่จัดรายการถ่ายทอดสดหา
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ ติดต่อช่องสามคุณรู้ไหมช่องสามถ่ายทอดสดใช้เวลา สามสี่เดือนนะครับ ไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้คุณนึกว่าจะจัดถ่ายทอดสด คุณก็จะมาตกลงกันว่าเออเดี๋ยวจะไปจัดมันต้องตกลงกันเป็นสามสี่เดือนนะครับ ในการชกมวย ไม่ใช่อยู่ๆโอ้โหช่องสามเดินไปบอกผมขอถ่ายทอดสดวันที่สิบเจ็ดเมษายนเป็นไปไม่ได้ครับ
ก็ผมก็ยังไม่ทราบว่าทางกกทจะจะให้ผมผิดตรงไหนบ้าง แต่ก็อย่างที่บอกอย่างที่เรียนไว้ครับ ตรงไหนผมผิดผมยอมรับ ถ้าตรงไหนผมไม่ผิด ผมก็ต้องอุทธรณ์มันผมผมเนี่ยติดต่อนักมวยติดต่อค่ายมวย ตั้งแต่เดือนมกราคมปีห้าห้าเนี่ยครับ เพราะว่าการทำงานของเราเนี่ยเราจะต้องตั้งคู่มวยให้เรียบร้อยก่อน พอคู่มวยเรียบร้อยเราถึงจะเอาคู่มวยไปเสนอสปอร์ตอาร์ตให้สปอร์ตอาร์ตเนี่ย ทำการ ขายโฆษณาจองเวลาช่องสามซึ่งมันใช้เวลาเดือนเดียวไม่พอ เพราะว่าก่อนการที่จะจองเวลาช่องสามในช่วง prime time ได้เนี่ย ต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามถึงสี่เดือน ถึงจะขอได้ เพราะฉะนั้นเราเริ่มทำงานกันมาตั้งแต่เดือนมกราทุกคนรับรู้ตั้งแต่เดือนมกรา นะครับ และในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยทุกคนก็จะมาคุยกันเรื่องค่าตัวนักมวย อุตอนนั้นยังไม่ได้ทะเลาะกับยิ้ม กอดคอกันสองคนเข้าไปตกลงค่าตัวนักมวย นะครับ ตกลงว่าขอ ให้บัวขาวชกในประเทศไทยเนี่ยขอค่าตัว เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทโดยไม่หักภาษี ชกต่างประเทศหนึ่งล้านบาทขอไม่หักภาษีด้วย แล้วก็ทางทางสปอร์ตอาร์ตเขาก็ตกลงจ่ายค่าตัวตามนั้นนะครับ ก็คือเราตกลงแล้วก็คุยกันมาตลอด จนกระทั่งเขามีปัญหากันแล้วเขา คุยกันไม่รู้เรื่อง มันก็มาตกหนักที่พวกผมเพราะพวกผมเป็นทีมงานที่ประกบคู่มวย ผมต้องดูแลรายการดูแลในการประกบคู่มวย ผมมายื่นขออนุญาต เขาก็ออฟแยกมา ทางกกทไม่สามารถที่จะออกใบอนุญาตให้ได้แต่ในหนังสือออฟแยกน่ะ เขาไม่ได้ออฟแยกผมเขาออฟแยกทางสปอร์ตอาร์ต ซึ่งสปอร์ตอาร์ตไม่ใช่เป็นผู้ขอจัดการแข่งขัน และในเนื้อหาที่ออฟแยกมา มันก็ไม่ถูกต้อง ผมถือว่าในในข้อความในนั้นมันเป็นเท็จ ผมก็ไม่ยอมรับ นะครับ
ก็เลยจัดบัวขาวขึ้นมาต่อย
ผมก็เลยถอดเอาบัวขาวออกมาขออนุญาตใหม่ ขออนุญาตใหม่เนี่ย เราก็ ไม่ได้ติดต่อบัวขาว เราไม่ได้ติดต่อเด็กเลยนะครับ จนวันชั่งน้ำหนัก เราก็ไม่ได้ติดต่อเด็ก จะมีคนมาคัดค้านว่าอ้าวไซโยกต่อยไม่ได้ ไซโยกต่อยไม่ได้เราก็ เอาออก แล้วบังเอิญวันที่สิบเจ็ดช่วงสาย บัวขาวเขาติดต่อเข้ามาที่ทีมงาน ซึ่งก็ไม่ได้ติดต่อตรงกับผมนะเพราะผมไม่เคยติดต่อเขาอยู่แล้ว เขาติดต่อที่ทีมงานมาทีมงานก็นัดให้เขาเข้ามา มาคุย เราก็ยื่นข้อเสนอให้เขาสองข้อข้อแรก เองจะช่วยพี่ยังไง เองก็ชกไม่ได้ไอ้ไซโยกก็ชกไม่ได้ ซึ่งรายการเขาเสียหาย หนึ่งให้เลือกก็คือขึ้นมาไหว้ครู แล้วก็พูดความในใจ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเป็นเป็นเรื่องเป็นราวมาขนาดนี้ หรือสอง เองจะถือสัจจะกับไทยไฟท์ขึ้นมาชก ก็ได้
โดยผิดสัญญา
ให้ให้เลือกเองให้เขาเลือกเอง แล้วก็ บังเอิญมันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ เขาก็เอาหนังสือขอยกเลิกสัญญากับทางสังกัดต้นสังกัด มาให้อาผมซึ่งเป็นที่ปรึกษา โปรโมเตอร์ ก็คือจ่าทุย
มันมีเรื่อง
พอแกเห็นหนังสือยกเลิกปุ๊บแกก็ อ่ะเองชกไปเลย เพราะว่า มันไม่ถูกต้อง ถ้าอย่างนี้มันการเอารัดเอาเปรียบเด็กซึ่งแกไม่ชอบอยู่แล้ว
เป็นไงครับดูบรรยากาศในการ ให้สัมภาษณ์ของมวยไทยไฟท์กับบัวขาวครับ ยิ่งสาวยิ่งลึก ยิ่งพูดก็ยิ่งมั่วนะครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรครับอยากจะให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ เข้ามาคุยกันหันหน้ามาคุยกันตกลงกันว่าจะเอาอย่างไรดีครับ แต่ที่แน่ๆ ผมว่า ถ้าไม่คุยกัน นัดกันแล้วก็ไม่มา ป่วยบ้าง ติดธุระบ้าง ไม่จบสักทีนะครับ ครับภาคให้เล่นมวยหัวไฮโซนะครับเซียนชาเจ็ดสี เรียกว่ากินทั้งประเทศนะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สอง สาม แปด ศูนย์ ศูนย์นะครับระบบ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็แบรนด์ฟอร์เมนครับผู้สนับสนุนรายการของเรา ในรุ่น ฮีโร่นะครับกลิ่นฮีโร่แล้วก็ กลิ่นสปิริตนะครับ นี่แหละครับความมั่นใจของลูกผู้ชายต้องแบรนด์ฟอร์เมนครับ เบรกหน้าติดตามชมไฮไลท์ครับว่า มวยสารวัตรออส จะเป็นอย่างไรครับแสงมณีสิทธิ์กันชัยครับเปลี่ยนสีเสื้อมาเป็น สิทธิ์สารวัตรออสหรือสอเทียนโพนะครับค่ายมวยน้องใหม่ไฟแรงครับ เบรกหน้าพบกันครับ